สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวแม่นๆนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับผม ก็ไม่ได้เจอกัน3วันนะครับผมเพราะว่าไปต่างจังหวัดมานะครับก็เลยไม่ได้ลงแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาลงสูตรตามปกตินะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าที่ผมทำสถิติไว้นะครับในตำแหน่งหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับ ก็เลยนำมาลงให้ดูนะเผื่อใครอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรนี้วิธีการคำนวณก็จะใช้หลักร้อยบนนะครับบวกหลัก10บนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2นะครับบวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวก7คงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก019นะครับ งวดแรกในสูตรคำนวณได้เลข0นะครับตัวเดียว ผลรางวัลออก019นะครับ0ก็มาในตำแหน่งร้อยบน ถูกเป็นงวดแรกนะครับงวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข9ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก903นะครับ9ก็เข้าที่ร้อยบนถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข2ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก272นะครับ2ก็เข้าที่ร้อยบนถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข8ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก872 8นะครับก็มาในตำแหน่งหลักร้อยบนก็ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมานะครับ คำนวณได้เลข6ตัวเดียว ผลรางวัลออก605นะครับ6ก็มาในตำแหน่งร้อยบนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข5ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก5 3 0 5ก็เข้าในตำแหน่งร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่6งวดถัดมาคำนวณได้เลข4นะครับตัวเดียว ผลรางวัลออก453เลข4ก็เข้าที่ร้อยบน ถูกเป็นงวดที่7งวดล่าสุดนะครับสูตรคำนวณได้เลข7นะครับ เลข7นะครับ เป็นตัวเด่นที่จะมาร้อยบนนะผลรางวัลออก782นะครับ ก็เข้าในตำแหน่งร้อยบน ถูกต้องนะครับสถิติย้อนหลัง ทำให้ดูก็เข้าดีหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดรวดนะครับย้อนหลังก็ยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับ แต่ในงวดวันที่1กันยายนนี้นะครับสูตรนี้มันจะเข้าหรือเปล่า ก็ไม่มีใครสามารถตอบท่านผู้ชมได้นะครับต้องไปรอดูในวันที่สลากออกอย่างเดียว เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่นะครับว่าสูตรนี้ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ก็ใช้หลักร้อยบนนะครับร้อยบนเลข7 บวก10บนเลข8บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2เลข7บวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง3บวก3ได้6บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง7 7 14แล้วบวกเลข7คงที่ บวกเลข7คงที่นะครับ7บวก8ได้15นะครับ15นะครับบวก7ได้22 22บวก6เป็น28 28นะบวกอีก4 32 32ก็เป็น42 42บวก7 49ได้เลข9เป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับที่คาดว่าน่าจะมาในตำแหน่งร้อยบน ได้เลข9สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ผมทำสถิติไว้ตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะครับ พอดีติดธุระไปต่างจังหวัด3วันนะครับก็เลยไม่ได้ลงสูตรให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ อยู่ตรงไหน หลักร้อยบนตัวเดียวนะครับผมทำสถิติไว้อยู่ประมาณ10สูตรนะครับ10สูตรในงวดก่อน ผลปรากฏว่าเข้าอยู่แค่สูตรเดียวนะครับ นี่เลข8ก็ไม่เข้าเลข5ก็ไม่ใช่นะเลข6เลข9เลข2เลข1เลข3เลข0เลข5นี่หลุดหมดนะครับไม่มีตัวไหนเข้า มีสูตรที่3สูตรเดียวที่ได้เลข7นี่นะครับ แล้วมันออก782สูตรมันมีหลายตัวนะครับดังนั้นบางครั้งผมก็อาจจะเลือกไม่ถูกนะครับ แต่ผมก็พยายามทำสถิติไว้ให้มันตัวเลขนะมัน แตกต่างกันนะครับ อย่างน้อยๆมันก็อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่เข้านะครับนี่ งวดใหม่ก็คำนวณได้เลข9นะครับในสูตรที่3สูตรนี้ ก็เลยนำมาลงให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางเผื่อใครอยากจะได้นะครับเพราะว่าหลักหน่วยล่างนี่ถัดมาอีกหน้าเดียวใช่ไหมครับถัดมาอีกหน้าเดียวก็หลักหน่วยล่างตัวเดียวนี่ผมลงให้แล้วนะครับ นี่ครับหน่วยล่างตัวเดียวก็ทำสถิติไว้10สูตรเหมือนกันนะครับ สูตรนี้นะลงให้แล้วนะครับหน่วยล่างตัวเดียวงวดใหม่ก็เหลือแค่เลข6แต่หลักร้อยตรงนี้เนี่ย ยังไม่ได้ลงนะครับได้เลข9นี่คือตำแหน่งร้อยบนตัวเดียว ที่ทำสถิติไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับมันเข้า เหลือแค่สูตรนี้สูตรเดียว แต่มันจะเข้าต่อหรือเปล่าตรงนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ ข้อมูลไหนที่มันน่าจะมีประโยชน์นะครับก็นำมาลงให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูกันนะครับใครชอบไม่ชอบก็ ค่อยไปตัดสินใจเอานะครับบางท่านอาจจะชอบเลข9บางท่านก็อาจจะไม่ชอบเลขนี้ ก็อาจจะต้องรอดูเลขอื่นนะครับหลักร้อยบนตัวเดียว สูตรใหม่ที่ผมทำสถิติไว้นี่ก็ไม่ได้มี แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะมีอีกหลายตัวนะครับ ดังนั้นก็ตอบได้ยากว่าจะมาตัวไหนนะครับ ร้อยบนงวดนี้ ผมบอกได้เลยว่าจะเป็นเลขคี่นะครับ ร้อยบนงวดนี้เป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่นั่นก็หมายถึง1นะครับ3 5 7และก็9นี่คือตัวเต็งในตำแหน่งร้อยบนงวดนี้ จะเป็นตัวไหนนะจะเลือกถูกหรือเปล่า มันมี5ตัวนะครับ คาดว่ามันจะเป็นเลขคี่นะครับหลักร้อยบนงวดนี้จะเป็นเลขคี่ แล้วแต่ใครชอบ1 3 5 7 9แล้วแต่ใครชอบเลยนะครับลองพิจารณาดูแต่ถ้าใครไม่ชอบเลขคี่ก็ต้องไปเลือกเอาเองนะครับผมสูตรของผมมันมาทางนี้นะครับมันน่าจะมาอยู่ที่เลขคี่นะงวดนี้ งวดก่อนก็เลือกถูกอยู่นะครับงวดก่อนก็เลือกถูกงวดนี้ก็ต้องดูว่า จะเลือกถูกไหมนะครับจะเป็นตัวไหนเลข9สูตรนี้ก็เป็นเลขคี่นะครับนี่เลข9ตัวนี้ก็เป็นเลขคี่ จะเป็น1เป็น3เป็น5เป็น7เป็น9วันที่1กันยายนถึงจะรู้คำตอบนะครับตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สูตรก็ลงให้ครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดู3ตัวบนชุดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้นะครับ ว่าจะจับชุดไหนให้นะครับ รอติดตามรับชมในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ